Say hi ครับทุกคน ผมกลับมาอีกครั้งนะครับ กับแมปรถรางสุดหรรษานะครับนะ มา ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้ว เรามาดูเลยดีกว่า ว่าครั้งนี้เนี่ย ผมจะต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ หรือว่าเราจะตายกันไปกี่ครั้งนะ เออกว่าเราจะผ่านได้อันนี้ผมขอแบบ checkpoint แล้วกันนะ อ่า checkpoint ตรงนู้นนะครับนะ มาเราลุยกันเลย เฮ้ย นาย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 ไปก่อนเลยเพื่อน <laughs> ครั้งนี้ผมไม่ขออะไรมากนะนะ ผมขอถึง checkpoint นะ อ่าเราเราเราลองดูก่อนแล้วกันว่าเราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่
Okay.
อืม ไอ้ข้างหน้า ข้างหน้านี่มันก็ slow เกิน เนี่ยข้างหลังแม่งมาแล้วน่ะ เฮ้ย ไวหน่อยดิเฮ้ย โอ้ตาย ยิงทิ้งเลยดีไหม เอาไงดีพี่เขียว ไอ้เหี้ยกูว่าพี่เขียวยิงกูแน่ <laughs> เฮ้ย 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 ไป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 รีบไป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  เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
Bye, have a great time.
What? เชี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยแม่สาวน้อย ไม่ใช่อะผมกลัวโดนจี้ตูด ผมว่าจุดที่ยากเนี่ยคืออีพวกตรงเนี่ยตอนแรกเนี่ยแหละฮะไอ้กลุ่มก้อนอันแรกๆเนี่ยผมว่ามันยากนะ เพราะว่าคนมันเยอะฮะ แล้วผมบอกไว้ก่อนเลย ผมจะไม่มีทางไปแอบเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี แน่นอนนะ เออใน private serve อะผมจะเล่นแม่งในเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยกูจะเอาให้ผ่าน เออข้างหลังแม่งจี้มาเลยเฮ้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 ยมึงยิงกูเหรอเดี๋ยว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 เพื่อนใจเย็น โอ้โหตายเลยตายตาย แม่งจะยิงผมครับ <laughs> เชี่ยมีคนล่วงไปแล้วว่ะ เอ้ยไอเบคอน มึงอย่านะ แม่งมีปุ่มยิงด้านหลังไหมวะ เฮ้ยถ้ามึงยิงนะ ถ้ามึงยิงกูนะ เฮียหรือผมดูผิดว่ามันยิงปะวะ ไปดีกว่าไปดีกว่าเอ้ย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 กูไม่อยู่แล้ว กูไปแล้วเฮ้ยเบาเบาเบาเฮ้ยตรงนี้ตรงตรงนี้ ขาไปไม่เป็นไรขาไปซิ่งไปก่อน ซิ่งเป็นว้ายโอ้โหโอ้มันอะไรกัน <laughs> ขาไปกูซิ่งไปก่อน อ่าได้อยู่ได้อยู่เอ้ยขากลับที่ผมพลาดหลายรอบนะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ย มันสโลว์ได้นะ มันต้องแบบว่า ขับรู้สึกว่าจะไม่เกินสิบนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้ว่าเราเจอเดี๋ยวเราลองดู เฮ้ยไฟแดงหยุด โอเคโอเคโอเคไปคันนึง สวยงามจังหวะนี้แหละ ยาวๆไปยาวๆไป ฮึบขึ้นมา สวยๆอู้ตรงนี้ช้าหน่อย ช้าหน่อย เรามาดีแล้วครับนะ
Okay.
สวยงามฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอ้โหโว้ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันไปทางไหนอะ มาเราไปทางนี้ก็ได้ลองดู เพราะถ้าเราติดไฟแดงมันก็นานอยู่ เรามานี้แล้วกันครับ อ่ะไฟเขียวแล้วไปฮะ เฮ้ยแต่ผมงงมากอะตรงนั้นมันไม่มีรถขับเว้ย เออ มันไม่มีรถขับครับมันบั๊กเหรอ มันไม่มีไฟแดงเว้ย <laughs> ไออีกทางเนี่ยผมอุตส่าห์เปลี่ยนว่าผมขี้เกียจรอ เนี่ยแต่ผมขับมาตั้งนานแล้วมันยังไม่มีรถรถวิ่งเลยอ่ะ อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ผมรู้สึกว่าทางสะดวกฮะ
Okay.
ไปได้เลยป่าวะไม่น่าจะมีใครนะครับนะ ไม่น่าจะมีใครความเร็วอยู่ที่เจ็ด อ่ะแปดดิขอแปดสวยงามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้เหมือนว่าเราจะผ่านมาได้แบบสบายๆนะครับนะไม่มีตำรวจไล่นะ ความเร็วอยู่ที่แปด เอาแล้ว สวยงามครับเฮ้ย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 มันลงมาแล้วเฮ้ยรอด้ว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 ยอึบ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 เบรกดิเบรกเบรกเบรก โอ้ my god what the fuck ไอ้เหี้ยกูรอดปะเนี่ย โอ้ no ที่ผมกดกดถอยหลังรัวๆเลยเนี่ย เชียต้องรอดแหละ <laughs> เฮ้ย เชียเอ้ยล้อตก โอ้โน ขึ้นได้พอขึ้นได้ปะวะ ฮึบ เฮ้ยต้องได้ดิต้องได้ดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่าไม่เป็นไรฮะลุยกันอีกรอบครับมันเป็นแค่เกมฮะนะสบายสบายชิวๆชิวๆเป็นแค่เกม อ่ามันเป็นแค่เกมท่องไว้ท่องไว้ครับมันเป็นแค่เกม เกมเพื่อความเพลิดเพลินอ่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสไม่เอาไม่เอาไม่เครียดฮะ โอเคไปต่อ โอ้แล้วมึงมาติดอยู่ตรงนี้แล้วผมจะทำไงเนี่ย โอ้ my god โอ้ยกูละปวดหัวจริง ชิบหายมันยิงได้วะ เชี่ยมยิงไม่ถึงนะดิประเด็นน่ะ ทำไงครับเนี่ย เชี่ยเอ้ยรถกูก็พังนะดิ
No, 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 no.
โอ้ my god ทำไงวะ กูแซะได้ไหมแซะแซะแซะ
Hello, it's me.
โอ้โหนั่นเขามาแบบตำรวจไล่อะเขาเบรกทันด้วยนะโคตรเจ๋งอะ
Wow.
แม่งผมแม่งล่วงเอาล่วงเอาอะ เวลาแม่งพอดีเด้เลยอะดูดีกระเช้ามารับแบบพอดีเด้ เฮ้ย ไอเชี่ยกูถามจริงมันมีอะไรให้ล่วงวะ เฮ้ยมันจะดีอยู่แล้วนะเว้ยโอ้โหแล้วดูดิมันก็ไปคาตรงนั้นแล้วมันจะทำไงผมหวังว่าคันหน้าเขาจะเคลียร์ให้เราได้นะครับนะ คือคือกูบอกตรงๆนะแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ยกูขับมาแบบความเร็วแบบโคตรจะเต่าอ่ะคือแบบมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มึงล้อมึงหลุดได้ยังไงวะเกมอะฮะ
Emotional damage.
อันนั้นเขาเคลียร์กันได้ไหมนะ เอ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ยเราก็ห่วงนะว่าเอ้ย จะเคลียร์ให้เราได้หรือเปล่านะ โอเคโอเค thank you thank you ไอ้ตรงนี้กูช้าเลยกูช้าเลย กูแบบอ่าอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด โอเค วงเลี้ยวใช่ไหมแบบเวลาเลี้ยวมันชอบใช่ไหมล้อมันกระโดกกระเดกใช่ไหม ยืบตรงนี้เบรกหน่อย ตรงนี้จุดอันตรายนะนะชอบตกชอบตก เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่า เซิร์ฟนี้แม่งเหมือนบั๊กเว้ยแม่งไม่มีรถขับเนี่ยไอ้ตรงไฟแดงตรงเนี้ย เอออย่างน้อยมันก็ยังดีนะผมไม่ต้องเสียเวลารอนะครับนะ
Wow.
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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 เราจะไปทางตรงเว้ย เมื่อกี้เราไปมาแล้วมันช้าเด ไหนๆมันก็ไม่มีรถแล้วครับไม่รู้ว่ารถมันอยู่ไหนนะ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ เฮ้ยเอ้าเอ้า ไอ้เฮียมันแกล้งกันปะวะ ทางสะดวกแล้วเราก็ไปฮะ
Okay.
หวังว่าอ่าไอ้ตรงไอ้ตรงแบบช่วงสับเลนนี่กูช้ารอเลย กูกลัวกูกลัวเอาจริงๆอ่ะ บางทีล้อมันกระดกกระเดกฮะอ่าทางสะดวกนะผมว่านะ ความเร็วขอสักแปดแล้วกันอ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคมาพอดีฮะ มาพอดีอ่ากูเบรกรอเลยกูเบรกแทบจะเป็นศูนย์เลย ลงมาลงมา โอเคไม่มีพลาดไม่มีพลาด อ่าเข้าไปเข้าไปจิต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 แล้วจอดเลย จอดจึ๊บ ปึ๊บอ่านิ่ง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 เลยนิ่งนิ่งเลย ห้ามล็อกไว้ใช่ไหมโอเค โอเค ไปฮะ อันนี้มันคือยังไงครับเนี่ย อ๋อนี่มีไฟแดงด้วยนะ ตรงนี้กูเกรงมากกูบอกเลยกูเกรงมาก โอ้ยขอร้องล่ะ โอเคเขียวแล้วเขียวแล้วโอเคเขียวแล้วก็ไป โอ้ยกูไม่อยากซิ่งเลยกูไม่อยากความเร็วเกินสิบเลย กูเกรงสุดๆเพราะถ้าเริ่มใหม่ดีไม่ดีคลิปมันจะตัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ <laughs> โอเคเข้ามาเลย อ่านี่มันคืออะไรครับเนี่ย ล้างรถนะล้างรถนะมามาล้างรถครับ ถูกปะวะล้างรถปะวะ ยังไงฮะรีเมนวันซีดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะลมแก๊สกูปะเนี่ยหรือว่าแค่ แค่แบบว่าขัดสีรถ อะไรเงี้ย เฮ้ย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  อ่านี่มันคือจุด save ถูกหรือเปล่าครับ จุด save ถูกไหมแล้วเราเรามายืนตรงนี้ไหม จุด save ถูกไหม เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะผม spawn รถตรงนี้ได้ไหมโอ้โห มัน save แล้วใช่ไหมกูไม่รู้อ่ะกู spawn รถ เอาเลยก็ได้ เพื่อความชัวร์ครับ อะไรเนี่ยห้ามเร่งห้ามเบรกถูกปะ
Okay.
ปล่อยไปเลยอย่างนี้ ปล่อยไปอย่างนี้เลย วู้ฮู้ วู้ฮู้ ยังไงครับ ยังไง อีหยังวะ ยังไงอ่ะ อ๋อแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้ไง E อ่ากด E แล้วเราก็เลี้ยวมานี่ โอ้โหรถรถแม่งยาวด้วยกูมาเอารถยาวทำไมวะเนี่ยเฮ้ยได้อยู่นะ ชิวชิวชิว เฮ้ยเฮ้ยไอ้รถสีเหลืองยังไงอะยังไงอะมึงจะไปหรือมึงจะไม่ไปอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ไปไปแล้วนะ ไอ้เชี่ย
Two thousand years later.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแล้วถ้ามึงมาทำอยู่ทำไมกันเพียบเลยวะพวกกูผ่านพวกมึงก็ผ่านกันด้วยนี่กูไม่เข้าใจเลย ไปฮะ โอ้โหแม่งข้างหลังเข้าเต็มเลยว่ะ ฮึบ เฮ้ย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 มันมันจะมีคนตามมาเชี่ยเอ้ย Oh my god กูผ่านตรงนั้นมาได้ แต่กูก็มาเจอ <laughs> นรกขุมใหม่ครับ